เอาครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มา สอนวิธีการแจ้ง สินค้าหลอกลวงนะ ก็เนี่ย เนี่ยฮะวิ่ง51นะ แต่ตั้งเป็น510นะ นี่ ก็มีคนซื้อไปแล้วนะ มีคนโดนไปแล้วนะสำหรับคนที่ยังแจ้งไม่เป็นนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย นี่ครับ กดมุมซ้ายบนฮะ กดมาที่รูปกล้องฮะ เล่นซ้ำครับ ครับพอขึ้นมารูปแถบนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม เรากดเริ่มบันทึกฮะ ครับ ใส่ชื่อไฟล์ครับ สินค้า หลอกลวง สินค้าหลอกลวงนะ เรากดไปปุ๊บ มันจะเริ่มอ่านบันทึกละ ต่อมาครับ วิธีการต่อมาเลยคือ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ครับ นี่ฮะ ร้านวิ่งคือร้านนี้นะ next step นะ เราก็กดครับ นี่ส่งเมล ส่งเมลขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะได้ ชื่อ next step นะ เรากดยืนยันนะปุ๊บ ก็จะได้เลขตัวละครนะ เสียงดังไปเว้ย โอเค โอเค ถึงเมื่อกี้ใหม่นะ กดคลิกขวาที่ตัวละครนะ ส่งเมล ยืนยันชื่อปุ๊บ เห็นนะ Merchant Level 16 ชื่อ next step นะ รหัส ตัวละคร 956-513 นะ อันนี้ต้องจำให้ดีเลยนะ 956-513 นะ เพราะจะมีผลต่อการเอาไปส่งนะ ถ้าเรา เขาเรียกอะไรอะ เราเอารหัสตัวละคร พร้อมเวลาในการส่งไปให้เนี่ยอันนี้ตอนนี้1 นาทีนะ เราจะ stop ไว้ที่1 นาทีนะ ปึ๊บ แล้วก็รหัสตัวละคร 956513 นะ โอเค 956513 นะ อันนี้จำไว้ปุ๊บ พอได้2ตัวนี้มาแล้วปั๊บ ต่อไปทำไงปุ๊บ เข้าไปที่GN Joy นะ Ticket นะ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ โอเค เข้าที่หน้าเว็บไซต์ก่อน RO Classic RK นี่ ปึ๊บ RO แล้วก็ Lock Classic นะปึ๊บ แล้วก็เข้าไปเลยในเว็บไซต์ Home เข้าเว็บไซต์มาเสร็จนี่ปึ๊บใช่ไหม เราก็มากดนี่บริการลูกค้านะฮะ แจ้งปัญหา พอเข้ามาแจ้งปัญหาปุ๊บ แล้วก็ล็อกอินตรงนี้ฮะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วกด ticket พอกด ticket เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมส่งไปรอบที่แล้ว อันนี้เป็น bot นะ เรามากด create ใหม่ฮะ อันนี้เดี๋ยวก๊อปตรงนี้ก่อน โอเค create ปึ๊บ เกม Ragnarok นะ มันมีเกมมือถือเกม PC นะ เลือก Ragnarok Classic นะ กดต่อไป สอบถามปัญหา รายงานปัญหาแจ้งเบาะแสผู้กระทำผิดนี่ โดนแฮ็กของหาย ไม่รับไอเทมกิจกรรมนี้ทุกอย่างฮะไอ้งับเราดีส่งหลักฐานต่างๆ ID ถูกงับ อันนี้ถ้าโดนแบนนะ แจ้งเบาะแสผู้กระทำผิดนะ ข้อนี้เลย ต่อไปใช้โปรแกรมช่วยเล่นอะไรก็ว่าไป ปึ๊บ มาถึงข้อนี้นะ เราก็กดนี่ ปึ๊บ เลขตัวละคร เมื่อกี้เลขตัวละคร 956513 นะ แล้วก็ 95 ไป 9 5 6 5 1 3 โอเค แล้วก็ใส่เวลานะ เวลามันจะทำให้ทางGM เขาตรวจสอบได้ไวขึ้นนะ 0 0 1 1 นาที จุด 00 เวลา1 นาทีนะ เลขตัวละครนี้ปึ๊บ อันนี้หัวข้อตั้ง สินค้า หลอกลวง อันนี้จะโดน 30 วันเลยนะ ข้อนี้โดน 30 วันเลยนะ เป็นการตั้งสินค้าหลอกลวงนะ ถ้าเป็นพวก กากแองปลอมอะไรปลอมพวกนี้โดน 30 วันเลยนะ สินค้าหลอกลวงแล้วก็ นี่ไอตัวนี้มันก็ ที่เราบันทึกไว้มันก็จะไปอยู่ในไดรฟ์ replay ของที่เราเซฟตัวเกมไว้แล้วกด Open ไปปุ๊บ อัปโหลดเรียบร้อยแล้ว เสร็จก็มาข้อสุดท้ายนะ แล้วก็ใส่นี่ แล้วราคาเสก เซิร์ฟเวอร์ บัฟโฟเมตGNjoy ID อันนี้เป็นอีเมลนะ เกม ID GNjoy ID นี่เป็นอีเมลนะ เกม ID ก็ ID ที่เราใช้ในการส่ง แล้วก็เลขโทรศัพท์นะ ก็ กดส่งไปฮะ ก็ อยู่ที่พิจารณาของ GM นะสำหรับใครที่ยังส่งไม่เป็นนะ ช่วยๆกันส่งนะ มันจะได้ ไม่มีพวกร้านพวกนี้เยอะนะ สำหรับใครที่ ยังส่งไม่เป็นนะ ช่วยๆกันนะครับ ก็ใครใช้ Data อะไรส่งก็ระวังโดนย้อนกลับเข้าตัวนะ ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะฮะ ก็บ๊ายบายครับ